ตาตกขมับบุ๋มทำยังไงให้ตาสองชั้นยกสวยขึ้นโดยไม่ต้องผ่าตัดหมอซี
หมอซี Doctor in Love and Love Indy
Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
พ่อลูกสา ม
เอาใครมีปัญหาเรื่องตาตกขมับบุ๋มตาสองชั้นไม่ยกนะครับช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอกันหน่อยนะครับคุณถุงแป้งนะครับเป็นคนไข้ของหมอที่มาฟื้นฟูซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งฉีด Filler เสริมกระดูกกลางแก้มกระดูกร่องฟันเคี้ยวแล้วก็ฉีดบริเวณขมับนะครับให้ตายกสวยรูปนี้ขออนุญาตคนไข้เรียบร้อยแล้วนะครับนะคนไข้ส่งรูปมาและบอกว่า ชอบหน้าตอนนี้มากเลยค่ะตาเหมือนไปทำสองชั้นมาเลยแต่จริงๆแล้วหมอจัดการให้หมดเลยเพิ่งผ่านไปแค่เดือนเดียวเองปลื้มมากค่ะนะครับนะคนไข้มาเล่าให้หมอฟังด้วยวันที่เจอกันว่าปกติเนี่ยเขาจะต้องติดขนตาเพื่อทำให้ตาสองชั้นเขายกสวยแต่ล่าสุดไปเจอช่างติดขนตาบอกเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ต้องติดขนตาตอนแรกช่างติดขนตาก็นึกว่าไปผ่าตัดไปกรีดเปลือกตามาแต่คนไข้หมอใช้การซ่อมผิวชั้นบนวันที่มาเจอกันคนไข้ของหมอขมับบุ๋มแล้วตาดูเศร้าแต่พอหมอแก้ไปนี่นะครับวันนี้คนไข้ส่งรูปมาอวดบอกปลื้มมากเลยนะครับรู้สึกว่าตาสองชั้นสวยมากแบบไม่ต้องไปผ่าตัดปัญหาเรื่องตาตกเกิดจาก2สาเหตุสาเหตุที่1เกิดจาก ผิวชั้นบนบริเวณเปลือกตามันไม่เด้งมันไม่แน่นบางคนไปฉีด Filler ฉีดไขมันจนเป็นก้อนจนเป็นคลื่นนะไม่เอานะครับทุกคนเตือนเพื่อนๆกันนะใครมีปัญหาใต้ตาให้ซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ Monopolar RF ครับ ArBeaute ของเกาหลีเนี่ยข้อดีคือหัวยิงเขากระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นจะประหยัดการฉีด Filler นะจะลดความเสี่ยงที่ต้องไปฉีดไขมันแล้วก็ไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงเป็นแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์แล้วถ้าเราจะฉีด Filler หมอแนะนำให้ฉีดเสริมกระดูกที่สึกครับ Filler หมอใช้ Belotero ของสวิตงานวิจัย 20 ปีและเราฉีด Filler เสริมกระดูกครับอย่างกระดูกสึกบริเวณขมับพอขมับเต็มขึ้นขมับละมุนขึ้นตาสองชั้นจะยกสวยขึ้นฉีดบริเวณกระดูกกลางแก้มใต้ตาดีขึ้นร่องแก้มดีขึ้นจมูกยกสวยขึ้นไม่ต้องไปผ่าแก้จมูก2รอบ3รอบมีใครอยากดูรูปคนไข้จริงของหมอบ้างไหมครับกด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอครับทักหาแอดมินหมอเลยครับขอดูรูป before after ครับถ้าคิดว่า หัวข้อนี้จะมีประโยชน์นะครับฝากช่วยกันแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วย